มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพรรี่ฟาดเดือด เลอะเทอะไปกันใหญ่แล้ว ใช้ลูกหมาลูกแมวบูชายัญ ครูกายแก้ว หลังจากที่รูปปั้นครูกายแก้ว ติดที่สะพานคนข้ามส่งผลให้รถติดระนาว นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนรู้จักครูกายแก้วนะคะ หรือเป็นที่รู้จักในวงกว้าง กระทั่งล่าสุดในพิธีบวงสรวงเบิกเนตร ได้มีผู้ศรัทธาไปร่วมงานจำนวนมากเลยค่ะ แต่กลับเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในออนไลน์จำนวนมาก หลังสื่อโซเชียลมีเดียได้มีผู้โพสต์ รับซื้อลูกสัตว์เช่น ลูกสุนัข ลูกแมว ลูกกระต่ายจำนวนมาก โดยอ้างว่าจะนำไปบูชายัญครูกายแก้วนะคะ และมากไปกว่านั้นในกลุ่มของคนรักครูกายแก้ว ยังได้มีคนในกลุ่มไปแนะนำการจัดการกับสัตว์เพื่อนำมาบูชาอีกด้วยค่ะ ล่าสุดแพรรี่ไพรวัลย์โพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์กรณีดังกล่าว ผ่านทางเพจไพรวัลย์วรรณบุตร ระบุข้อความว่าบ้าไปกันใหญ่แล้ว เลอะเทอะเปรอะเปื้อน ยุคเสื่อมศีลธรรมที่แท้ทรู อย่าหาทำนะคะ การทำลายชีวิตสัตว์อื่นถือเป็นบาปและไม่ก่อให้เกิดผลสำเร็จใดๆ ในสิ่งที่อ้อนวอนปรารถนาค่ะ การบูชายัญที่ถูกต้องในทางพระศาสนาก็คือการให้ชีวิตไม่ใช่การทำลายชีวิต คือการเจริญเมตตาแบ่งปันสิ่งของแก่บุคคลที่ควรจะให้ ไม่ใช่การเซ่นสรวงบูชาอย่างที่ทำกันนะคะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลไว้ชัดเจนว่าผู้สังหารย่อมได้รับการสังหารตอบ ผู้ให้ชีวิตย่อมได้ชีวิต เมื่อให้อายุย่อมได้อายุ เพราะเป็นเหตุให้มีอายุยืน เมื่อให้อภัยและให้ความอิสระเสรีแก่สัตว์อื่น ย่อมมีอิสระภาพไปทุกภพทุกชาติ อย่าหาทำค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ